สวัสดีครับมื้อนี้ พบกับช่อง ณัฐวุฒิฟาร์มนะครับเนาะมื้อนี้ อ่าเจอ เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ มื้อเช้านี้ยังดีๆ บ่มีตุ่มบัดนี้พอให้กินยาไปแล้ว บ่ฮอดชั่วโมงหนึ่งเป็นตุ่มขึ้นครับผม อ่าโทรไปถามหมอนะหมอว่าเป็นอ่าจากอาการแพ้นะครับบ่รู้ว่าแพ้อิหยังอาจจะแมงกัดหรือ อาจจะกินยาพิษหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะครับเนาะเป็นงัวสาว ตุ่มขึ้นพืบเดียวเลย ตอนนี้ก็ให้ยาแก้แพ้ไปแล้วตอนนี้ก็คือรอเบิ่งอาการนะครับถ้าบ่ดีขึ้นก็คือ ต้องให้หมอมาฉีด ตอนเย็น ตอนนี้ช่วงเช้านะครับประมาณแปดเก้าโมง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นลำปีเลย ลำปีคือขึ้นไวแท้มื้อเช้าบ่มีหยังจักแนว เป็นเบิดโตเลยครับ เต็มโตเลย เต็มตัวเลย ต่อจากตอนเช้านะ หลังจากที่ให้ยา แก้แพ้ ของคนไปแล้ว สี่ถึงห้าเม็ด ตอนนี้ก็ เวลาเกือบเที่ยงแล้ว ตอนนี้ตุ่มนี่ตุ่มหายครับหายเกือบหมดแล้วครับประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ยังยังยังเหลือผุดตะนอตะแนอยู่ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอาการอ่าแพ้ แพ้อิหยังสักอย่างอันนี้ผมก็บ่รู้สาเหตุนะครับเด้อ แต่ไปถามหมอหมอเพิ่นก็บอกว่าอาจจะแพ้แมงกัดบ่หรืออาจจะกินยาพิษบ่อันนี้ก็บ่จักเนาะฮะ อาการก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมบ่มีอันตรายเนาะครับสำหรับ งัวพี่น้องที่ อ่าเป็นตุ่มบางคนอาจจะจิตตกเออเป็น เป็นลำปีบ่แม่นลำปีบ่ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นลำปีครับแต่ลำปีมันบ่น่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ในระยะเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงเนาะฮะตุ่มขึ้นแบบเอาประมาณพันตุ่มแล้วผมว่านี่ตุ่มน้อยๆแน่ๆเต็มเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็หายห่วงนะครับก็น่าจะเป็นอาการแพ้แต่บ่รู้ว่าแพ้อิหยัง ก็คือถ้าพี่น้องอ่าผู้ใดที่ อ่างัวกำลังเป็นหรือ อ่าแพ้มีอาการแพ้ในลักษณะแบบนี้เป็นตุ่มก็ลองให้ยาแก้แพ้ก่อนหรือ ให้หมอมาฉีดยาแก้แพ้กับยาถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะ อ่าหมอเพิ่นก็แนะนำ อันนี้หมอเพิ่นก็บอกว่าตอนแรกนั้นถ้าบ่หายตอนเย็นเดี๋ยวผมมาฉีดยาให้เพิ่นว่าเพิ่นว่าอันนี้ก็โอเคแล้วก็เลยบ่ได้มาฉีด ก็เลยดีดีไป ว่าก็ฉีดยามาดูดูว่างหนึ่งหันที่ กันโรคลัมปี ทั้งยาลัมปียาบำรุงยาถ่ายพยาธิฉีดหลายจนว่างัวมันบ่เชื่องเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยครับเด้อ